กิจกรรมเข้าวัดทำบุญที่วัดอีสานจังหวัดนครราชสีมานะครับถือเป็นสิ่งที่ทีมฟุตบอลโรงเรียนกีฬาเทศบาลนครนครราชสีมาเน้นให้เด็กๆทุกคนเข้าร่วมกิจกรรมเพื่อฝึกสมาธิบำเพ็ญกุศลและปฏิบัติตนเป็นจิตอาสาช่วยเหลือกิจกรรมสาธารณประโยชน์เชื่อมโยงบวรบ้านวัดโรงเรียนรักษาวัฒนธรรมทางศาสนาที่ดีงามให้อยู่คู่กับสังคมไทยต่อไปล่ะครับ
เด็กๆเนี่ยควรจะได้ปลูกฝังสิ่งที่ดีงาม อาจจะเข้าวัดสวดมนต์ฟังธรรม หรือทำกิจกรรมจิตอาสา ซึ่งวันข้างหน้าเขาอาจจะได้เป็นนักกีฬา นักกีฬาที่แข่งขันได้ชัยชนะ แต่ชัยชนะนั้นเนี่ย มันดังแป๊บเดียว มันดีแป๊บเดียวที่ตอนชนะ แต่เมื่อชนะไปแล้วเนี่ย ไปสักพักหนึ่งเขาก็ลืม แต่คุณงามความดีเนี่ย คนไม่เคยเขาเรียกว่าไม่มีใครเขาลืม มันอยู่ในดวงใจของคนตลอด
ทีมฟุตบอลโรงเรียนกีฬาเทศบาลนครนครราชสีมารุ่นอายุ 16 ปีภายใต้การฝึกซ้อมของโค้ชตูนธนพลเชิดนอกอดีตนักเตะสโมสรราชประชาที่เข้ามาปรับเปลี่ยนพื้นฐานฟุตบอลให้กับเด็กๆที่นี่กว่า 5 ปีแล้วสร้างแข้งภูทรก้าวสู่นักเตะอาชีพหลายต่อหลายคนไม่ว่าจะเป็นชยาวัฒน์ศรีนาวงศ์แนวรุกแบงคอกยูไนเต็ดและกฤษณนนท์ศรีสุวรรณกองกลางสโมสรราชบุรี FC โดยได้รับการสนับสนุนจากนายอำนาจบุตรโตผู้อำนวยการโรงเรียนกีฬาเทศบาลนครนครราชสีมาล่ะครับ
ในการพัฒนานั้นเราเน้นทักษะของลูกๆของเราโดยเฉพาะเรื่องของ 3S นะครับคือเรื่องของ skill คือมีทักษะในเรื่องของเทคนิควิธีการเล่นฟุตบอลนะครับถูกต้องและขั้นตอนวิธีการตามแบบฝึกที่ผู้ฝึกสอน ให้ลูกๆเราได้ฝึกนะครับแล้วก็เรื่องของสปิริตคือฝึกในเรื่องของความมีวินัยมีน้ำใจของความเป็นนักกีฬาและก็ทักษะในเรื่องของการสร้าง smart คือบุคลิกภาพของการแต่งกายหรือการเข้าร่วมการแข่งขันไม่ว่าจะไป เยือนหรือไปเย้าในแต่ละครั้งนะครับเราจะต้องสร้างบุคลิกภาพที่ดีให้กับเด็กๆของเรา
ผมก็ได้ดูแลชุดนี้มาตั้งแต่ม.1 จนตอนนี้บางคนก็อยู่ม.5 กับม.4 ครับบางส่วนสิ่งแรกเลยที่ผมนำมาใช้กับเด็กชุดนี้ผมเน้นเรื่องหนึ่งคือเรื่องเอาวินัยมาก่อนเลยอันดับแรกครับหนึ่ง เพราะเด็กที่เราได้มาก็คือเกรด C เกรด D เพราะเกรด A เกรด B เขาเข้ากรุงเทพอยู่แล้ว เด็ก ที่เหลือเราก็มุ่งมั่น มุ่งมั่น มุ่งมั่นแล้วก็มีระเบียบวินัย เน้นเรื่องวินัยเป็นหลักเลยครับ ด้วยความเป็นครูผมมองว่าหนึ่ง ถ้าสามารถสร้างให้เด็กมีอาชีพคนหนึ่งได้มันก็ทำให้หนึ่งเขาสามารถไปดูแลครอบครัวพ่อแม่ ครอบครัวเขาแล้วให้กินดีอยู่ดีได้อย่างนี้ผมก็มีความสุขแล้วครับ
ปัจจุบันทีมฟุตบอลโรงเรียนกีฬาเทศบาลนครนครราชสีมาแบ่งออกเป็น 6 รุ่นอายุด้วยกัน 13 14 15 16 17 และ 18 ปี ทั้งหมด 120 คนนะครับ ซึ่งน้องเวียวิทยวัฒน์พราวไทยสงฆ์วัย 16 ปีจากอำเภอเมืองยางจังหวัดนครราชสีมา เป็นนักเตะหนึ่งเดียวที่สโมสร BG ปทุมยูไนเต็ดเซ็นสัญญาเข้าสังกัดระยะเวลา 4 ปีนะครับ รับค่าเหนื่อยเดือนละ 6,000 บาท และมีแผนส่งไปเก็บตัวที่สโมสรเซราโซโอซาก้าในศึกเจลีกประเทศญี่ปุ่นอีกด้วยแหละครับ โดยขณะนี้สนามฝึกซ้อมที่โรงเรียนอยู่ระหว่างการปรับปรุงนะครับทำให้ต้องโยกย้ายไปซ้อมที่สนามฟุตบอลค่ายสุรธรรมพิทักษ์เป็นการชั่วคราว การร่วมแรงร่วมใจของทุกคนทำให้เด็กๆมีพัฒนาการที่ดีมุ่งมั่นไปสู่ความเป็นเลิศตรงตามวัตถุประสงค์ของโรงเรียนกีฬานะครับ เอกชัยเชื้อรบถ่ายภาพเมธีชิมจิ๋วรายงาน